เหมือนจะโดนหลอกแล้วนะครับ กับการที่ผมซื้อพันธุ์กล้วยมา เขาบอกว่าเป็นกล้วยมาฮอยนะ มันจะมี3ปลีในต้นเดียว แต่ว่าซื้อมา2ต้น ต้นละประมาณ น่าจะประมาณ350 บาทต้นละนะครับพอมาปลูกเสร็จแล้วเห็นไหมครับ มีปลีเดียว และก็เหมือนกับกล้วยผมด้วย เหมือนกับกล้วยทางด้านนู้นนี่เหมือนกับต้นนี้ด้วย เหมือนกับกล้วยที่ผมได้ปลูกก่อนหน้านี้ <laughs> เนี่ยอันนี้ผมปลูกไปก่อนหน้านี้ จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชตามที่เห็นนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> เราคาดหวังว่ามันจะมี3ปลีเหมือนกับในภาพ ปรากฏว่าซื้อมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดเราคิดว่าเรา คัดดีๆแล้วนะจากเจ้าของสวนแล้วนะก็ยังเจอแบบเนี้ย นี่ปลูกมาแล้วเป็นยังไงฮะ มีปลีเดียวไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะที่มันออกนี่ต้นนี้ก็มีปลีเดียวเหมือนกันนี่อันนี้กำลังออกปลีเห็นไหมครับนี่ เขาบอกว่ามี3ปลีแต่ตอนที่ปลูกเห็นไหมครับมีปลีเดียว ทั้งต้นนี้และต้นนั้นนะครับไม่โอเคแล้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคือยังไงนะครับถ้าจะหากินแบบ กับแบบนี้กับเกษตรกรด้วยกันผมก็มองว่ามันไม่โอเค นะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อใจใครครับ เห็นไหมครับเราเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งเงินเห็นไหมครับ กล้วย3ปลีออกมาแล้ว เห็นไหมครับเป็นแค่เครือเดียวตามที่เห็นมันเสียความรู้สึกนะมัน เสียเงินมันก็ใช่อยู่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเสียความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าการปลูกมันจะเป็นแบบทุกๆต้นหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมปลูก2ต้น มันมีแค่ปลีเดียว ไม่เก็ต โอเคครับ ถ้าเกิดเราถ่ายมาจากด้านนู้น